เราจะพูดกันถึงหัวข้อคาร์โบไฮเดรตนะครับ เฉพาะหัวข้อ เรื่องโมโนแซคคารายด์นะครับ แต่ว่าก็เป็นหัวข้อที่ค่อนข้างเยอะนะครับ คาร์โบไฮเดรตนะครับ โดยความหมาย carbo ก็คือคาร์บอนนะครับ ในส่วนของไฮเดรตก็คือน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนสูตรพื้นฐานนะครับของคาร์โบไฮเดรตนะครับ ก็จะเขียนง่ายๆก็คือ CH2O นะครับ โดยที่ จำนวนคาร์บอนจะเป็นตัวผันแปรนะครับ เพราะฉะนั้น CH2O จะวงเล็บ N นะครับ N ก็คือจำนวนของคาร์บอนนะครับ เพราะฉะนั้นคาร์บอนจะมีแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่น โมเลกุลที่มี3คาร์บอน 4 คาร์บอน 5 คาร์บอน หรือว่า6คาร์บอนนะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็น N เท่ากับ6นะครับ ก็คือคาร์บอนเขาเท่ากับ6นะครับ ก็อย่างเช่นโมเลกุลของกลูโคสนะครับ เวลาเราเขียนนะครับ ก็เอา 6 คูณเข้าไปในวงเล็บเนาะ ก็เป็น C6H12O6 นะครับ วันเวลาเราไปเขียนโครงสร้างนะครับ ที่เป็นโครงสร้าง Fischer projection นะครับก้างปลานะครับ เราก็จะเขียนแตกออกมาเป็น C1 C2 C3 C4 C5 แล้วก็ C6 นะครับ ก็จะมีจำนวนคาร์บอนทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าแขนของคาร์บอนจะจับกับไฮโดรเจน หรือว่าจับกับไฮดรอกซีอะตอมนะครับ อันนี้เป็นโครงสร้างแบบก้างปลานะครับ ลองเขียนใหม่ทั้งหมดนะครับ ว่าสูตรนี้นะครับ ผมกำลังสื่อสารถึงกลูโคสนะครับ เอาเวลาเขียนนะครับก็คือ C 6 ตัวนะครับ ทีนี้ก็เขียนตัวแรกก็จะเป็น CHO นะครับ ตัวถัดมาเป็น COH นะครับ แล้วก็ แขนสองข้างนะครับที่จับกันนะครับ คาร์บอนจะต้องจับทั้งหมด 4 แขนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จับเรียงให้ถูกนะครับ อันนี้คือต้องจำนะครับว่าจะเขียนอย่างไรนะครับ ตัวสุดท้าย CH2OH นั่นเองนะครับ อันนี้เรียกว่าโครงสร้างแบบก้างปลานะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งในภาษาอังกฤษก็คือ Fischer projection นะครับ ความหมายของ Fischer fish ก็คือปลาเนาะโอเคนะครับ ที่สังเกตนะครับว่ามันมี หมู่ไฮดรอกซีนะครับ หรือว่า OH เนี่ยจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นโมเลกุลแบบโพลีไฮดรอกซีโมเลกุลนะครับ ก็คือโพลีก็คือมีจำนวน มากๆนะครับ ทีนี้เวลาพิจารณาคาร์โบไฮเดรตที่เป็นโมโนแซคคารายด์จะมี 2 แบบนะครับ ดูจากข้างบนเลยนะครับ จากสูตรโครงสร้างนะครับลองเขียนแยกดูนะครับว่าเอ๊ะ ตรงข้างบนเนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ อันนี้ยกตัวมาเฉพาะคาร์บอนตัวที่ 1 กับคาร์บอนตัวที่2นะครับ ยกมานะครับ อันนี้ก็จะมี 2 แบบนะครับ ก็คืออันนี้จะยกตัวอย่างนะครับ เขียนเฉพาะส่วนบนนะครับ C1 กับ C2 นะครับ ตำแหน่ง C1 C2 ตัวนี้นะครับเป็น CHO นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกแบบที่1นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็น CH2OH นะครับ แล้วก็คาร์บอนตัวที่ 2 คือเป็น C double O นะครับ เอามาลองดูนะครับว่า CHO แตกออกมาแล้วเขียนยังไงนะครับ ก็คือ C double bond O กับ H เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น C double bond O นะครับ คาร์บอนตัวนี้นะครับ จะถูกเรียกว่าเป็นคาร์บอนิลคาร์บอนอะตอมนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรารู้จักแล้วนะครับว่ามี 2 แบบ แต่ละแบบจะเรียกอย่างไรนะครับแบบที่1นะครับด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็ เป็น ข้างบนนะครับจะเขียนเป็น C double bond O แล้วก็ H นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเวลาเขียนเต็มทั้งหมดนะครับโครงสร้าง ซึ่งโครงสร้างนี้เป็นโครงสร้างของกลูโคสนะครับ อันนี้จะเป็นดูจากข้างบนเลยนะครับว่าโมเลกุลนี้นะครับก็จะเรียกว่าเป็นกลุ่มของอัลดีไฮด์นะครับอัลดีไฮด์ก็คือ C OH แล้วก็ R ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นอัลดีไฮด์โดยน้ำตาลโมเลกุลนี้นะครับเรียกชื่อนะครับก็จะเรียกว่าเป็น อัลโดสนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของน้ำตาลอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่ง ที่ผมวาดนะครับจะเป็นน้ำตาลฟรุกโตสนะครับ ก็เป็นน้ำตาลที่สังเกตนะครับว่าตัวคาร์บอนที่ 1 กับคาร์บอนที่2นะครับมันจะต่างกับตัวอัลดีไฮด์นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นกลุ่มของคีโตนนะครับคีโตนก็คือ C นะครับ double bond O ใช่ไหมครับ แล้วก็ R กับ R dash นะครับ อันนี้พูดไปแล้วในเลคเชอร์นะครับนักศึกษาก็ไปเทียบกับสไลด์ได้นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มคีโตนนะครับ แล้วก็เวลาเรียกนะครับก็จะเป็นคีโตสนั่นเองนะครับ ก็จะบ่งบอกถึงความเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เป็นกลุ่มของคีโตนนะครับ สังเกตตำแหน่งคาร์บอน 1 2 3 4 5 ไว้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับเรารู้จักแล้วนะครับว่ามีคาร์โบไฮเดรตอยู่ 2 ประเภทนะครับโมโนแซคคารไรด์อยู่ 2 แบบก็คือคีโตนกับ อัลดีไฮด์นะครับ ทีนี้เวลาไปวาดโครงสร้างนะครับ มันจะสามารถเกิด stereoisomer ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาพิจารณา stereoisomer นะครับนักศึกษาจะต้องพิจารณาให้ได้ว่าเอ๊ะ จะมีจำนวน stereoisomer เท่าไหร่ เนื่องจากว่ามีคาร์บอนจำนวนเยอะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ต้องพิจารณาตรงจุดแรกก็คือ 1 ต้องหาว่าคาร์บอนตัวนั้นเป็น chiral center หรือว่าเป็น asymmetric carbon atom หรือไม่นะครับ asymmetric carbon atom ก็คือคาร์บอนที่แขน 4 แขนจับไม่เหมือนกันเลยนะครับสักแขนเดียวนะครับ นั่นหมายถึงว่า 4 แขนไม่สามารถพับมา ทับกันได้สนิทนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็น asymmetric carbon atom นะครับ ตัวแรกนะครับ C1 มี double bond O อันนี้ไม่เป็นนะครับ แต่ตัวที่ 2 ลองดูนะครับ ตัวที่ 2 มีเห็นไหมครับว่า 4 แขนนะครับไม่เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น asymmetric carbon atom นะครับ มาดู C3 ตัวถัดไปนะครับดูนะครับ ด้านหมู่ไฮดรอกซีหมู่ ตัวไฮโดรเจนอะตอมนะครับแล้วตัวบนกับตัวล่างนะครับ อันนี้ไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเป็น asymmetric carbon atom ตัวที่ 4 เหมือนกันเลยครับ อันนี้ก็พิจารณาแล้วเป็น asymmetric carbon atom C ที่ 5 นะครับ อันนี้ก็พิจารณาแล้วเหมือนกันครับ คือไม่สมมาตรแน่นอนนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับอลองดูแตกดูนะครับว่ามันเขียนอย่างไรนะครับ มันก็เขียน C นะครับ ผมเขียน C5 แล้วก็ C6 นะครับ ตัว C6 นะครับจะมีไฮโดรเจน สองฝั่งนะครับมี 2 แขนเพราะมี H 2โมเลกุลใช่ไหมครับเอ้ H 2อะตอมนะครับ ก็จะได้ออกมา เพราะฉะนั้น C ตัวนี้มี 2 แขนทับกัน จึงไม่เป็น asymmetric carbon atom เพราะฉะนั้นโมเลกุลนี้นะครับสรุปได้ว่ามี C2 C3 C4 C5 เท่านั้นที่เป็น asymmetric carbon atom เพราะฉะนั้นโมเลกุลนี้นะครับเราก็สามารถที่จะบอกได้ว่ามีจำนวน stereoisomer เท่าไหร่นะครับก็พิจารณาจากจำนวนคาร์บอนที่เป็น chiral center นะครับตอนนี้มี 4 ตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นสูตรคำนวณก็คือ stereoisomer เท่ากับ2กำลัง n นะครับ n คือจำนวนของ asymmetric carbon atom เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือมี 16 stereoisomer นั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อรู้จัก stereoisomer เสร็จแล้วนะครับ เวลาเราพูดถึง โครงสร้างนะครับหรือว่าโครงสร้างที่อยู่ในของเหลวเองก็ตามนะครับ หรือว่าคาร์บอนเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะจับนะครับโมเลกุลหรือว่าอะตอมนะครับ สองแขนของมันนะครับที่เป็นแขนอิสระนะครับสามารถบิดซ้ายบิดขวาได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันสามารถ อยู่คนละทิศคนละทางได้ เพราะฉะนั้นการบิดแบบนี้นะครับ ในธรรมชาตินะครับมันจะเกิดเป็นไอโซเมอร์นะครับซึ่งมันจะมีไอโซเมอร์ที่เราจะพิจารณาอยู่ 2 แบบนะครับก็คือ D กับ L form นะครับหรือ D กับ L isomer นะครับอย่างตัวนี้นะครับเวลาพิจารณาก็คือคาร์บอนที่มีหมู่ไฮดรอกซีที่เป็น asymmetric carbon atom ที่มีหมู่ไฮดรอกซีที่อยู่ไกลจากคาร์บอนิลมากที่สุดนะครับ อันนี้นะครับโมเลกุลที่ C5 นะครับเป็นโมเลกุลที่มีหมู่ไฮดรอกซีนะครับ ที่ตัวเองมันเองนะเป็น asymmetric carbon atom นะครับและอยู่ไกลจากคาร์บอนิลมากสุด เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็จะเอามาพิจารณานะครับโดยตำแหน่งนี้แหละนะครับถ้าหมู่ OH นั้นอยู่ซ้ายหรือขวานะครับมันก็จะบอกได้ว่าเป็น D หรือ L form นะครับกรณีนี้นะครับ OH อยู่ฝั่งขวามือนะครับของเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็น D isomer นะครับ ถ้าเป็นไปอยู่ด้านซ้ายนะครับถ้ามันกลับข้างนะครับไปอยู่ด้านซ้ายนะครับผมลองวาดรูปดูนะครับ OH อยู่ด้านซ้ายมือนะครับเพราะฉะนั้นแบบเนี้ยนะครับจะเรียกว่าเป็นแบบ L isomer นะครับ L จำง่ายๆครับ L คือ left hand side left ก็คือซ้ายมือนะครับซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นก็จะ จำได้ง่ายหน่อยนะครับ เรารู้จัก stereoisomer ไปแล้วนะครับแบบ D กับ L form นะครับทีนี้เรารู้จัก stereoisomer เสร็จแล้วนะครับทีนี้เรามาลองวาดรูปโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างแบบวงแหวนนะครับว่าเอ๊ะ ในธรรมชาติที่จริงแล้วนะครับว่าโมเลกุลของมันเนี่ยนะครับมันสามารถเกิดเป็นวงแหวนได้ด้วยนะครับมันจะไม่อยู่ในลักษณะของ Fischer projection นะครับมันจะอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าเป็น Haworth projection หรือว่าเป็นวงแหวนนะครับซึ่งโมเลกุลจะเป็นวงแหวนได้นะครับจะมีการเกิดทำปฏิกิริยากันระหว่างโมเลกุลนะครับอย่างกรณีนี้นะครับกลูโคสนะครับก็จะเกิดปฏิกิริยาระหว่างคาร์บอนิลคาร์บอนอะตอมนะครับทำปฏิกิริยากับหมู่ไฮดรอกซีของ asymmetric คาร์บอนอะตอมที่อยู่ไกลที่สุดจากคาร์บอนิลนั่นเองนะครับอันนี้ก็พิจารณาคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นผมลองวาดรูปนะครับดูจาก C1 นะครับผมชี้โยงมานะครับ มันจะตกที่ C1 เนาะทีนี้เวลามันทำปฏิกิริยานะครับตัว O ที่ปรากฏอยู่ในวงแหวนนะครับก็คือ O ของไฮดรอกซีนะครับแต่ว่า O ของคาร์บอนจะไปรวมกับไฮโดรเจนนะครับกลายเป็นน้ำแล้วหลุดออกไปนะครับ อันนี้ผมวาดรูปใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้เกิดความชัดเจนขึ้นนะครับ C1 จะวาดจากขวามือนะครับไล่มานะครับ วงกลมจะเป็นวงแหวนนะครับ เพราะวงแหวนตัวนี้จะเป็นวงแหวนไพแลนนะครับเวลาวาดนะครับแตกกิ่งนักศึกษาลองดูการแตกกิ่งก่อนนะครับ ว่าการแตกกิ่งเนี่ยมันเป็นอย่างไร อันนี้ต้องจำนะครับ เราจะได้รู้ว่าเอ๊ะ ตัวกลูโคสเองนะครับ การแตกกิ่งของมันเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็คือชี้ขึ้นหรือชี้ลงนะครับ อย่างกรณีนี้ให้พิจารณาตัวที่ C3 นะครับ จะต้องจำไว้เลยนะครับว่า C3 เนี่ยมันจะชี้ขึ้นข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้น C2 C4 เนี่ยมันจะชี้ลงนะครับ อันนี้เอาไว้ทำไมก็เอาไปเปรียบเทียบกับโมเลกุลอื่นที่เป็นไอโซเมอร์ซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งผมจะถามในข้อสอบด้วยนะครับ ทีนี้พอมาดูนะครับตัวคาร์บอนตัวที่1นะครับก็จะเรียกว่าเป็นคาร์บอนที่เป็น ทำให้เกิดไอโซเมอร์อีกแบบหนึ่งได้นะครับ โดยตัวนี้นะครับจะเรียกว่าเป็น anomeric carbon atom นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเกิดโครงสร้าง ไอโซเมอร์แบบ anomeric isomer นะครับ พิจารณาอย่างไรนะครับ อันนี้พิจารณาก็พิจารณาที่ไฮดรอกซีเหมือนกันนะครับ โดยนะครับไอโซเมอร์ของมันจะมีแบบอัลฟากับเบต้าฟอร์มนะครับ อัลฟากับเบต้าไอโซเมอร์นะครับ ถามว่าพิจารณาอย่างไรนะครับ ก็คือ C ตัวที่1นะครับมันจะมีหมู่ไฮดรอกซีนะครับ เราจะพิจารณาที่หมู่ไฮดรอกซีนะครับก็คือ OH นั่นเองนะครับว่ามันอยู่บนหรืออยู่ล่างนะครับ มันชี้ขึ้นหรือชี้ลงนะครับ ถ้ามันชี้ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นไอโซเมอร์หนึ่งแต่ถ้ามันชี้ลงจะเป็นไอโซเมอร์หนึ่งนะครับถ้าเป็นชี้ขึ้นนะครับ มันจะเป็นลักษณะมันจะเป็นไอโซเมอร์ที่เป็น beta form หรือว่า beta isomer นะครับเบคือบนนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นไฮดรอกซีที่อยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นอัลฟาไอโซเมอร์นะครับ เวลาเรียกชื่อนะครับเราก็เรียกว่าเป็นเบต้ากลูโคสนะครับ ถ้าเรารู้จักว่าเป็น D หรือเป็น L form เราก็ใส่เป็นเบต้า D กลูโคสนะครับอัลฟา D กลูโคสนะครับเราก็จะรู้จักโครงสร้างมันด้วย รู้จักไอโซเมอร์มันด้วย แล้วก็รู้จักว่านี่มันคือน้ำตาลอะไรนะครับถ้าเป็นของคีโตนล่ะครับ มันจะเป็นยังไงคีโตนก็คล้ายกันครับ แต่ว่า คีโตนข้อสังเกตของมันก็คือ 1 คือคาร์บอนิลคาร์บอนอะตอมก็คือมันอยู่ที่ C2 ใช่ไหมครับ C double O เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะไปทำปฏิกิริยากับตัวไฮดรอกซีที่อยู่ที่ C5 นะครับ ถ้านักศึกษาจำได้นะครับ จะไปที่ C5 นะครับ เพราะว่า C5 คือเป็น asymmetric carbon atom ที่มีหมู่ไฮดรอกซีที่อยู่ไกลที่สุดนะครับจากคาร์บอนิล คาร์บอนอะตอมนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดนะครับ เพราะฉะนั้นวงแหวนมันจะแคบลงมา1มุมนะครับ จะกลายเป็นวงแหวนห้าเหลี่ยมนะครับห้าเหลี่ยมนะครับ โดยออกซิเจนที่ปรากฏในวงแหวนนะครับ ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมาจากหมู่ไฮดรอกซีนะครับ ตัวนี้ครับเกิดเป็นห้าเหลี่ยม ซึ่งห้าเหลี่ยมนี้เราจะเรียกว่าเป็นแบบฟิลแลนนะครับ ตัว C1 นะครับจะห้อยอยู่ข้างนอกนะครับ CH2OH นะครับ C1 จะห้อยอยู่ทีนี้ก็มาเป็น C2 ซึ่งจะเกิดมุมตรงนี้นะครับนักศึกษาลองดูจาก ในรูปนะครับ C2 นะครับเป็นตัวเกิดมุมนะครับ เห็นไหมครับว่าจะเกิดอยู่ 5 เหลี่ยมนะครับ C6 ก็อยู่ข้างนอกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถเกิดเป็นไอโซเมอร์ได้เหมือนกันนะครับ โดยพิจารณาจากหมู่ไฮดรอกซีเหมือนกันนะครับที่ตำแหน่ง C2 นะครับ อันนี้พิจารณาที่ C2 ถ้า OH ตัวนี้อยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับอัลฟาไอโซเมอร์นั่นเองนะครับ ทีนี้ไฮไลท์ของข้อสอบนะครับ อันนี้คือบอกไว้เลยนะครับว่าผมออกในข้อสอบนะครับ โดยการเน้นรูปลักษณ์รู้จักนะครับแล้วก็เรียกชื่อให้ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราวาดรูปโครงสร้าง Fischer Projection ได้นะครับ เราก็จะสามารถเข้าใจไอโซเมอร์ที่เหลือนะครับ แล้วถ้าเราวาดวงแหวนได้ด้วยนะครับ จะทำให้เราเข้าใจทั้งหมดนะครับนักศึกษาก็สามารถที่จะจับคู่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสอบที่เอาไว้ทดสอบความจำของเรานะครับ อันนี้ผมวาดจากโมเลกุลด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้เป็นฟรุกโตสนะครับ เป็นคีโตสด้วยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นคีโตนนะครับ C double bond O เห็นไหมฮะ มี C double bond O ตัวที่ 2 นะครับ อันนี้เป็นกลูโคสนะครับ อันนี้ อันที่วาดถัดมานะครับเป็นกลูโคสนะครับ อันนี้จะวาดเป็นกลูโคสนะครับ ให้สังเกตนะครับว่าตำแหน่งของคาร์บอนิลอะตอมมันอยู่ที่ 1 แล้วเนาะเป็นอัลดีไฮด์นะครับ แต่ C2 นะครับมันจะเป็น OH ด้านขวานะครับ คล้ายกันเห็นไหมครับว่าฝั่งที่เป็นฟรุกโตสเองนะครับก็อยู่ด้านซ้ายเนาะก็อยู่ด้านขวานะครับ ทีนี้ดูนะครับ C3 C4 C5 เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ คือฝั่งเดียวกันนะครับอันก็สังเกตนะครับ ทีนี้เวลาให้จำก็คือให้จำตำแหน่งที่ C3 นะครับ C3 นะครับตัวถัดมานะครับ ตัวถัดมานะครับ ผมกำลังวาดรูปของน้ำตาลอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นไอโซเมอร์ของตัวกลูโคสนะครับ เวลาเราเขียนสูตรพื้นฐานเราบอกไม่ได้เลยว่าเป็นน้ำตาลอะไรนะครับ C6H12O6 เหมือนกันหมดเลยนะครับ ตัวถัดไปตัวสุดท้ายนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งผมออกในข้อสอบเหมือนกัน ซึ่งผมย้ำแล้วในห้องเรียนนะครับ ตัวที่ผม marker ไว้ก็คือ ตัวกลูโคสนะครับ ตัวด้านซ้ายคือฟรุกโตส ทีนี้ให้เรามาดูนะครับ ตัวถัดมานะครับ ผมจะวาดเป็นกาแลคโตส กาแลคโตส กาแลคโตส3ตัวยาวยาวยาว เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ต้องพิจารณาก็คือตำแหน่งที่ C ที่เหนือกว่าเลข 3 ไปอีกนะครับ ก็คือ C 4 ก็คือ C4 นะครับ แต่ถ้าแมนโนสชื่อมันสั้นนะครับ ตัวพิจารณาก็คือน้อยกว่ากลูโคสนะครับ ก็คือเลข 2 นั่นเองนะครับลองดูวาดรูปนะครับ เห็นไหมครับว่า C ตัวที่ 4 นะครับ ของกาแลคโตส C ตัวที่ 2 ของแมนโนสลองมาวาดรูปดูครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรลองดูนะครับ เห็นไหมครับ HH เหมือนเดิมนะ ทุกอย่างเหมือนกันหมด ถ้า C3 จะเท่ากันนะครับ เหมือนกันหมดให้เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นจุดจดจำเนาะ ทีนี้ตัวที่แตกต่างนะครับ เห็นไหมครับว่า ตำแหน่งที่คาร์บอนที่ 4 ของกาแลคโตสสลับกับข้างกับกลูโคส แล้วก็ตำแหน่งที่ C2 ของแมนโนสก็คนละข้างกับกลูโคสนะครับ แต่ที่เหลือเหมือนกันหมดเลยกับกลูโคสนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับคือนักศึกษาต้องจำให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราจำรูปร่างได้แบบนี้นะครับเราก็สามารถตอบได้ว่าคือน้ำตาลอะไรนะครับ ซึ่งผมไม่ได้บอกไว้ว่าคือน้ำตาลอะไรนะครับเฮ้ยต้องเข้าใจวงแหวนด้วยนะครับ เราจะดูอะไรต่อนะครับ ก็ดูตรงที่มันขีดตำแหน่งที่ C3 ครับนะครับตำแหน่ง C3 เห็นไหมครับว่า C3 ของกลูโคสมันจะอยู่ข้างบนนะครับ ข้างบนนะครับข้างบนหมดเลยนะครับเพราะ C3 เราเป็นตัว reference เนาะตัวจุดอ้างอิงนะครับแต่พอมาดู C2 นะครับของแมนโนสเห็นไหมครับว่าชี้สลับชี้ไม่เหมือนกันนะครับพอมาดูกาแลคโตสนะครับตำแหน่งที่ C4 ชี้ไม่เหมือนกับ กลูโคสนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือตำแหน่งจดจำนะครับนักศึกษาก็จะสามารถที่จะเปรียบเทียบได้นะครับ โอเคนะครับขอให้โชคดีในการสอบนะครับ